วัดเป๊ะ วัดชัด วัดตรงทุกองศา นี่คือเครื่องวัดระดับเลเซอร์ 12 เส้น NEWBEAT
NBT-LL-12A
ที่ช่างมือโปรเลือกใช้ ยิงเลเซอร์ได้รอบทิศ ทั้งแนวตั้ง แนวนอน และรอบวง 360 องศา ปรับระดับได้อัตโนมัติ เส้นคมชัด มองเห็นชัดแม้ในที่แสงจ้า มาพร้อมขาตั้งสแตนเลสหมุนได้รอบ ปรับองศาได้ละเอียด ติดผนังก็ง่าย วางพื้นก็มั่นคง ไม่ว่าจะปูกระเบื้อง ติดฝ้า เดินท่อ หรือติดตั้งงานไม้ เครื่องเดียวจบ ครบทุกเส้นตรง อุปกรณ์มาในกล่องเก็บอุปกรณ์อย่างดีพร้อมรีโมท แบตเตอรี่ลิเธียม 2 ก้อน ความจุสูง ใช้ได้นานต่อเนื่อง ชาร์จไว พร้อมลุยทุกหน้างาน และอะแดปเตอร์อย่างดี เครื่องวัดระดับเลเซอร์ 12 เส้น ความแม่นยำที่มืออาชีพไว้ใจ